ย่างไปสับหน่อไม้นำกันจ้า มาหาหญ้าชิ้นๆ คันบ่ หน่อหยังเอา หน่อไม้ละไป แต่ว่าชื่อหน่ออีหยัง อุ้ย โอ้ แต่สวรรค์ทะยาย เดี๋ยวอย่าเฝ้า อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า เดี๋ยว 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 เอ้ย ป้าเราหักไปห้าหกหน่อแล้วเด้ บางหันน่ะหน่อยาวๆ อุ้ย บ่ได้มาเห็นอยู่นี่จักเทื่อ คือท่าอย่างนี้แล้วน่ะ ป๊าด แม่น นี่แม่หน่ออีหยัง หน่อหยังจ้า หน่ออะไร บ่รู้ แต่รู้แต่ว่าเอาไปเผาแล้วก็เคี่ยน แล้วก็แกงแซ่บ อันเนี้ย ป๊าด หลายแท้ มีตั้งหลายหน่อ มันเยอะจ้า ว่าหันป้าเราก็หาเอาได้ล่ะ หน่อเนี่ย เอ้ย เนี่ย ก็หาเอาแบบเนี้ย โอ้ อันนี้ นี่ เอา
ไปมัดสุด มัดสุดท้ายได้
เอาเนี่ย น่ะ อันนี้หน่อยาว หน่อยาวอีกหน่อหนึ่งใหญ่ โอ้ สวรรค์หลายได้ซ้ำหนึ่งพอดี หน่อไม้สองกอหนึ่ง มาเด้อ ผู้ใดสิเอาไปแกงก็เอาไปเผา ซุปกะแซ่บ